สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกๆ ท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล คงคอนเซปต์เดิมปรบมือ <laughs> พี่น้องจ๋า ยับเข้ามาใกล้ๆ มื้อนี้พี่เป้เว้าพื้นยืนหนึ่ง อู้ เรื่องเว้าพื้นคนนี่ยืนหนึ่งเลย <laughs> มื้อนี้พี่เป้มีแนวทางตัวเลขงามๆ หลายๆ คนเนาะค่ะ กำลังมองหาตัวเลขเพื่อที่จะเอาไว้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ 16 มีนาคม 2568 วันนี้พี่เป้มีแนวทางตัวเลขสวยๆ มาฝากกับทุกคนอีกเช่นเคยนะคะ ใครที่เห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ ใครเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิป เพื่อพูดคุยและเปิดการมองเห็นช่องของพี่เป้ด้วยนะจ๊ะทุกคนจ๊ะ กราบขอบพระคุณทุกๆ คน ขอให้โชคให้หมานให้ฮั่งให้มี เลขนี่เขาซาเบิดบ้านเบิดเมือง จักมาแต่ไส จักดังมาแต่ไสอีกนะ เลขนี่นะ ซาคักซาแน่ แบบ มีแบบ เขาเอิ้นว่าหยังนะ อันหมู่บ้านใกล้ๆ พี่เป้นี่แหละ อันงวดบักยานี่ เขาถืกกันเบิดบ้านเบิดเมือง เขาว่าเลขนี่ดังขนาด ซาขนาด พี่เป้คือบ่ได้ยินนำเขาวะ <laughs> คือสิมีแต่พี่เป้บ่ถืกนำหมู่ มา มื้อนี้พี่เป้ก็เลยเอามาฝากพี่น้องสู่คู่สู่คน เน้นย้ำว่าไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรนะคะ ทุกคนค่ะ อยู่ที่ดวงเรา ดวงไผดวงมัน หมานไผหมานมัน มักกะตาม บ่มักกะผ่านเด้อจ้ะ เลขนี้ค่ะ ซึ่งสามตัวหางเดียวนะคะ สามตัวหางเดียว เน้นๆ แคนๆ มาบ่มาบ่รู้ เพื่อความบันเทิงเท่านั้น 538 538 อย่าลืมตัดสองตัว 38 83 ถ้าเอาในไอ้ 538 นี่มาตัดกันมันได้อย่างแน่ มันได้ 53 35 83 38 85 58 พี่น้องเนาะ อ่ะ อยู่ที่ดวงไผดวงมันเด้อ หมานไผหมานมัน 16 มีนาคม 2568 นี่ พี่น้องมักเลขหยัง อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิป อุ้ย ว่าสิ ฝันเห็นโตเลขแดงจึ่งขึ่ง ถืกมาแล้วเก้างวด 10 งวด แบ่งปันสู่คู่สู่คนข้างล่างใต้คลิปเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ขอให้โชค ขอให้หมาน ขอให้แบบดวงเปิด ชีวิตเปิด การเงินเปิด ขอให้โชคดีจ้ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า ตัวเลขมีอีกมากมายพี่น้อง แบบเป็นเลขกระแสทั้งนั้นเลย ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากๆ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ก่อนใครจากพี่เป้ ขอบพระคุณมากๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย